สวัสดีครับทริปนี้จะมาเที่ยว
บายแล้วปูน
ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับในรอบ10 ปี 10 กว่าปีก็ได้นะครับตอนนี้ทางเข้าก็ยังดูสวยงามเหมือนเดิม วันนี้คนไม่เยอะครับวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ คนจะน้อยกว่าวันแรงงาน ทางเข้าก็จะไม่แน่นหนาเท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไป ในสวน ข้างหน้าจะเป็นรูปไดโนเสาร์ซ้ายมือ
ไดโนเสาร์ นู่นไดโนเสาร์
ถ้าเข้าไปตรงๆก็จะมีที่ถ่ายรูปสมัยก่อนจะสวยมาก ตอนเราเด็กๆตอนนี้เจ้าเกรซ
ไหนนี่ นี่
กำลังเดินได้อยากมาเที่ยวพามาเที่ยวหน่อย ก็จะซนประมาณนี้แหละ เจออะไรก็วิ่งใส่อย่างเดียวไม่สนใจ มีหมูแคะ หมูแคะก็อยากให้นม ให้กินนมอ่ะกินให้เป็นไหม
ขวดละ20ค่ะ
อันนี้ก็ปุกนึงก็20 บาท
จับไว้
ให้ได้
จับตั้งด้วยตั้งด้วยตั้งเลย
มันจะมารอดักกินแงบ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 
เข้าไปใกล้หน่อย
แคบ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  เป็นความสุขของเด็กๆอ่ะ แล้วก็เดินเลาะตามทางที่เขากำหนดไปให้เดิน ทางข้างซ้ายจะมีนก หลายหลายหลายพันนะ เดินเข้าไปล็อกหนึ่งขวามือก็จะเป็นม้า เด็กๆก็ชอบมาถ่ายรูปกัน มาดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
มา
นะมาแล้วเด็กดื้อ นี่ชี้ไม้ชี้มือแล้ว
มา
คืออะไรมาดูเลยม้าเรียกตามน่าจะเคยเห็นในรูป ในโทรศัพท์นี่แหละ ตอนนี้ก็จะเป็นควายเผือก
ในเวลา 12 นาฬิกา
มีอยู่2 ตัว
จะมีการแสดงการต่อสู้และจับจระเข้ข้ามชม
หลับมาฝั่งนี้ก็จะ เป็นแกะ แพะป่ะ
ว้า
เป็นแพะ ทานข้าวก็จะมาเล่นกัน กินอาหาร
มันยังอาบน้ำหรือยังล่ะ
เสร็จแล้วเราฟัง เดินตรงไปก็จะเป็นสนาม แสดงลานแสดงจระเข้ ซ้ายมือเป็นที่เลี้ยงเพาะเลี้ยงจระเข้ขวามือก็จะเป็น อนุสรณ์พิพิธภัณฑ์ เป็นอนุสรณ์สถาน
สวัสดีครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติใดสนใจชมผลงานการแสดงโชว์การต่อสู้และจับจระเข้
ครับลากกันมาแล้วครับทางด้านหนุ่มน้อยยอดชายครับ ก็สั่งขึ้นมาครับ เดินลงไปซะแล้ว นะครับมาชมกันดีครับสองหนุ่มครับจะเอาตัวไหนขึ้นมากระดิกดีครับ มาแล้วครับหนุ่มน้อยวิสุทธิ์ลากกันมาแล้วครับ นี่ครับลากขึ้นมาแล้วครับหนุ่มน้อยวิสุทธิ์ครับ ครับขึ้นมาแล้วครับ
แรงแทบหมด
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่เฉยๆก่อน
อ้าปากกว้างหน่อย
โอ้ย
งับโป๊ะงับโป๊ะ
งับโป๊ะ โอ้ทำไมไม่อ้าปากเลยเนี่ย เฮ้ยอ้าปากเลย
อ้าไหม
เฮ้ย อ้าปากกว้างๆโอ้ไม่กัดเลย
โอ้ไม่กัดแล้ว ไม่เอา ไป
เอาครับเปลี่ยนตัวนะ เอาละครับมาชมนะครับ
ไปเร็ว ว่ายน้ำมาที่หมูหยอง
มาแล้วครับทางด้านหนุ่มน้อยพิสุทธิ์ของเราลากกันมาแล้วครับ นี่นะครับสำหรับจระเข้ตัวนี้ครับมีชื่อว่าน้องหมูหยองนะครับ เอาขึ้นมาเลยครับหนุ่มน้อยพิสุทธิ์ครับเอาน้องหมูหยองขึ้นมาครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับน้องหมูหยองครับ
ขึ้นมาแล้วครับน้องหมูหยอง
อ้าปากสิเร็ว
อ้าปากสิ
โอ้
จะรีบไปไหน
นี่ไง เฉย อ้าปากกว้าง
ตัวกันก่อน
ทดสอบก่อน
โอ้ แหมงับน่ารักจัง
งับกระเพาะเลย
โอ้ไม่กัดแล้วมาเอาเนี่ยแหละ
เอาตัวนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเอามือใส่เข้าไปในปากจระเข้ตัวนี้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เอามือไป
เอามือใส่ปากหมูหยองเนี่ย
โอเคเลย
เอาละครับ มาชมกันครับทางด้านหนุ่มน้อยวิสุทธิ์ครับจะนำมือเปล่าๆครับใส่เข้าไปในปากของจระเข้ที่มีชื่อว่าหมูหยองตัวนี้นะครับ
ใส่เข้าไปในปากหมูหยอง ไม่กัดแล้วไม่กัดแล้ว ใส่เลยนะ เอา เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยวิ่งไปไหนแล้ว เฮ้ย
รอก่อนสิรอก่อนแป๊บหนึ่ง
นะครับมาชมกันครับ
ตกใจหมด รองับมือพิสูจน์ก่อนโอ้ย ไม่ต้องรองับมือพิสูจน์หรอกเอาอ้าปากกว้างๆอ้าวกว้างๆ
ดึงไว้ก่อนครับดึงไว้ก่อนครับ
อ้าปากพี่หมูหยองเอาใส่เอาใส่เลยนะ วับ เชิบ เชิบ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  กอบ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  ไอ้เชิบ
โอ้ยหมูหยองเล่นแล้ว
ไปแล้ว หมูหยองงับนิ้วแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
โอเคครับจะออกมาอยู่ครบครับ
เอ้าข้าจับหาง ไปแล้วข้าจับหาง
เออ
เดี๋ยวอะไร ทำไมเหรอ
เวลานักแสดงเอาหัวใส่นะครับอย่าเพิ่งโยนรางวัลมานะครับให้นักแสดงเราหัวออกก่อนนะครับ
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอไม่มีใครห้ามคุณหรอกเอาใส่แล้วเอา
จื๊บ
โอเค
โอเคครับออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเก็บรางวัลก่อน มาใส่ช้างก่อนเดี๋ยวจระเข้หนีเอาเหรอขอบคุณครับปากเร็ว ไปอยู่ใกล้ปาก เอาไม่ได้แล้ว มาอีกครั้งหนึ่งครับมาวันต่อ
เอาละครับมาชมกันอีกหนึ่งครั้งครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไปละ
นี่ไปทางนี้ เดินไปทางนู้นลูก ทางนี้ทางนี้
ครับมาดูอีกหนึ่งครั้งครับ
ตัวนี้เป็น
ครับนำศีรษะนะครับใส่ในปากของจระเข้ตัวปัจจุบันครับ
บ่อจระเข้ที่สำหรับเราเดินดูว่าการวางไข่อะไรยังไงตัวเนี้ย
เป็นคนพากย์แสดงครับน้องยอดชายนะครับ
ก็จะมี การใช้ ชีวิตของเขา เราก็เลยจำลองออกมาให้เราเดินดูบนข้างบนได้ สวยงามครับตัวเนี้ยเป็นลานที่เราเดินรอบๆได้เลย เหมาะกับการท่องเที่ยวมากเลยนี่เขายังกำลังบูรณะอยู่ มันจะรกๆหน่อย แต่ผมก็ดูแล้วก็โอเคนะ จากเมื่ออดีตก็ยังสวยงามอยู่นี่เป็นเสือ
อย่านะเสือกัดนะกลัวอะไรเลยเองอ่ะ
เด็กก็จะชอบดูถ่ายรูป แต่ก็อย่าเอามือล้วงไปนะครับ อันตรายอยู่ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปที่สวน
ครับการ
ตรงนี้ก็เรียกสวนน้ำสวน
เย็นเลยเย็น
นั่งเล่นพักผ่อน
ไหนไหนไหน
จะมีสวนสัตว์เล็กๆมี
ไหนไหนไหน
ไว้
ไกลไกลไกล
ดูว่ามีอะไรมั่งมีนกมี
ไกลไกลไกล
ครับขอเวลาสักครู่นะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ครับแต่คิดว่าแรงปะทะของเขาครับ
พวก ไก่บ้านพวกอะไร พื้นเพ เด็กก็จะชอบดูเดินรอบๆ
โน่นนก
น้อยมากครับผมไม่ได้ครับแรงงัดของเขาครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับ
ซึ่งเดินไม่ไกลครับเดินใกล้ๆเป็นไก่ต๊อกป่ะ
ไกลไกลไกลโน่นไกลง่วง
ไม่แน่ใจ
เมื่อวานหนุ่มน้อยพิสูจน์ของเราครับเรียบร้อยเลยนะฮะ
เดินดูใกล้ๆได้ เด็กก็ชอบประมาณนี้แหละ ก็จะเดินซนทั้งวันแหละ ดูว่ามีเขาอยากจะรู้ว่าเรียนรู้ตัวเขาเองว่าคืออะไร
เมื่อวานนี้เล่นสไลด์ใส่
ดูจนเด็กๆสมัยนี้ดูจอทีวีมันจะอาจจะรู้ว่า
ที่สุดเลย
มีลักษณะเป็นไงบ้างแต่ของจริงเขาก็เลยไม่กลัวเลย ชี้ไม้ชี้มือดูไปทั่ว
มาชมกันครับ
พลังเยอะคนเนี้ย ไก่ ชอบมากเอาให้อาหารไก่ชอบ แล้วก็เป็นเป็ด ซึ่งโอกาสที่จะได้ดูน้อยแต่เด็ก เหมือนเด็กต่างจังหวัดเขาจะเห็นบ่อยๆ เขาก็จะวิ่งทั้งวันเนี่ย ดูแล้วดูอีก กลับไปดูพาไปนั่งเล่นก็ไม่ยอม เจอของเล่นแล้ววิ่งแล้วทีเนี้ย ไหนของเล่นอยู่ฝั่งไหนนู่น ชิงช้าสวรรค์ไปแล้ว แม่เลยทีเนี้ยเห็นแล้วก็ชอบ ทิ้งของอะไรทีเนี้ย ไปไปไป เด็กๆก็ประมาณนี้แหละเขาก็อยากจะ ใช้ พลังเต็มที่แหละ คนนี้ก็จะใช้จนเหนื่อยเหนื่อยก็หลับอย่างเดียว มาแล้ว ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่ายังวิ่งอยู่เลย นู่นไปแล้ว วิ่งใส่แล้ววิ่งใส่แล้ว เจอแล้วชิงช้านั่งเป็นเปล่า ไม่เคยนั่ง เดี๋ยวก็หล่นแล้ว รวบนั่นไง เป็นวันพักผ่อนของเขา ทีนี้ก็ร้อนนิดนึงแต่มีต้นไม้ก็เย็นเย็นได้ไม่ถือว่าร้อนมาก ก็เดินได้นะไม่ถือว่าร้อน ก็ต้นไม้เยอะอยู่ โดยรอบๆก็จะเป็นสวน เป็นต้นไม้ซะส่วนใหญ่ คือเข้ามาแล้วมีลมโชยแล้วก็เย็นสบาย ตอนนี้ก็จะเดินไปดูไอ้กวางมั้ง มีกวาง ชอบจังเลยเดินไปดูนู่นนกอะไรนกกระจอกเทศเหรอ น่าเป็นนกกระจอกเทศ
เดี๋ยวดูสิ แม่เห็นไหมอ่ะ เจ๊
ชีพงชีพายแล้ว
จับ แล้วคิดว่าก็
นั่นแหละ
เราจะของเทศ
เดินดูแล้วก็จะมีฝั่งขวาน่าจะเป็นกวางมั้ง
เขาบอกเทศ ห้ากบ
นอนสบายใจเลย
อย่าหา
กวางหักเขาหักข้างหนึ่ง
อย่าบัง
น่าจะอายุเยอะแน่หรือว่าช
อย่าหา
นบ่อย
ไป
มีตัวหนึ่ง เขาโดนตัดไปแล้ว
เอา ใช้อะไรอ่ะ
น่าจะชอบชนนะโดนตัด นี่ก็เป็นต้นไม้ร่มรื่นอากาศดีมากเลย มันมีแบบในน้ำ เด็กก็ชอบเล่นชิงช้า นะผมให้ดูรอบๆ เสร็จแล้วก็กลับไปนี่เราจะพาไปดูตรงเสือตรง ช้างพิพิธภัณฑ์ช้าง สมัยก่อนมีช้างการแสดงช้างช้างเตะบอลเนี่ยตรงข้างหน้าเข้าจะมีช้างสามเชือก เนี่ยด้านหน้าก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ช้าง ก่อนที่ทางออกจะเข้าไปอีกนิดนึง เนี่ยเริ่มเข้ามาในช่องนี้
แล้วดูช้างแล้ว
ช่องนี้ก็จะมีการเล่นของช้างสมัยก่อน เราว่าจริงเราต้องเข้าประตูหลังแล้วขึ้นไปดูตรงชั้นนั่ง ของช้างครับเห็นช้างเกินเป็นครั้งแรก
กลัวเปล่า
จะดีใจหน่อย
กินแล้ว
ไม่เคยเห็นโตมาไม่เคยเห็นช้างเห็นแต่รูป
ล้างหมดละ เมื่อก่อนเคยดูอยู่นั่นแหละ
เนี่ยตรงนี้แสดงลานแสดงช้างสมัยอดีตเนี่ยช้างเตะบอลช้างขยเยอชั้นเต้นระบำรำกันเนี่ย คนศึกเมืองสุพรรณ ในสมุทรปราการนะครับต้นไม้ก็เริ่มตายสมัยก่อนต้นไม้เยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ไว้สำหรับนั่งช้างเดินชม
อย่าไปใกล้เขา
เดี๋ยวนี้น้อยมากช้างน้อยมากเหลือเชือกเดียว
มานี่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 
เนี่ยคนนี้ไม่กลัวเลยดูจะไปแล้วต้องจับแล้วก็ระวัง
ดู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 มัน
ช้างร้อนๆช้างหงุดหงิดได้ ต้องค่อยๆระวัง เดี๋ยวแล้วเราก็จะพาเขากลับทางนี้เป็นทางที่เราจะเดินกลับมาที่ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก่านะเป็นที่แรกๆเลยนะที่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นสมัยก่อน
จับรถ
นี่จุดนี้คือจุดไฮไลท์เขาเลย
นี่นะ
จุดที่ถ่ายรูปสวยงามสมัยก่อนถ้ามีภาพเก่าใครมีก็เอามาดูได้ สวยงามมากจระเข้น้ำจะเป็นสีเขียวทำให้น้ำเป็นสีเขียว เวลาถ่ายรูปจะขึ้น คือพยายามปรับน้ำสภาพน้ำให้เป็นสีเขียวไว้ ตรงนี้ทางเดินเนี่ยก็จะทะลุไปท่านผู้ชมก็จะดูเยอะหน่อย และการให้อาหารก็ให้ตรงนี้แหละไก่โครงซี่โครงไก่50 บาท101ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะดูแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นลานที่คนดูเยอะสุดเลย จระเข้กระตุดเอฟๆเลยตัวใหญ่ๆตรงนั้นเลย เมื่ออดีตนี่ตรงนี้ไฮไลท์ของ
โซนเก่าเขา
จอดฟาร์มจระเข้เลย
ดังเดิม
เสร็จแล้วเราก็จะเดินตรงๆไป ถ้าตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นทะลุเลยมี ข้างล่างถ้าลงไปข้างล่างจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของการฟักไข่ฟักอะไรของ จระเข้ ก็เรียกว่าอนุบาลเนี่ยนะแต่นี่เป็นอนุบาล จะเริ่มอนุบาลจากจุดนี้เนี่ยจุดนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เขาสมัยก่อนที่เราข้ามมาดูจะมีการฟักไข่
พลังเขาเยอะพลังเขาเยอะ เหงื่อแตกเหงื่อแตก
การสตาร์ฟไว้อะไรเงี้ย
นะ
ให้เด็กๆได้ดูการเรียนรู้ของจระเข้
ไปไหนล่ะ ไป พลังเยอะเหลือเกินนี่
นะขวามือตรงนี้นะขวามือตรงนี้จะเป็นที่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเป็นที่ฟักไข่ของเขา พิพิธภัณฑ์เขาให้ส่องให้ดูด้านกระจกว่าฟักยังไง
ก็ขาย
ออกตัวยังไง เราก็จะเดินทะลุไปเนี่ยทะลุฝั่งนี้ไปเป็นพิพิธภัณฑ์ละเป็นสตาฟไว้ ตัวใหญ่ๆไว้ถ่ายรูป ก็ล้างเยอะนะ ก็ต้องบูรณะเยอะเลย
มันอยู่
นี่ก็เป็นบ่ออนุบาล ช่วงทางเข้าเนี่ยบ่ออนุบาลแรกๆเลยนะ จะเข้าตัวเนี้ย เราจะมาดูว่าก็เราเลี้ยงยังไงมันโตยังไงอนุบาลยังไง เนี่ยตัวน้อยๆตัวเล็ก เนี่ยก็อนุบาลไปแล้ว เราก็จะเดินมาทะลุฝั่งนี้หมดแรงพอดีเลยทีเนี้ยนี่คือทางออกก็มานั่งกิน
คืออะไร
เรากลับบ้านแล้วง่วงนอนแล้ว
ดูแล้วสั่น
ไม่เคยกินแบบนี้เดี๋ยวให้แม่ดูดมั่งให้แม่ดูด
หิวน้ำหิวน้ำอยากกินน้ำ เย็นๆแต่กินไม่เป็นกินครั้งแรก ดูมันจะซ่าๆขึ้นสมองหน่อยขอกินน้อยกินน้อยขอกินน้อย
ก็นี่คนละขวดไงคนละ
ใครจะบ้าให้ลูก
มีเยอะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ยกไม่ได้เดี๋ยวลากตัว
เจอกันคลิปหน้านะครับสบายบายบายสวัสดีครับผมเด็กชายเกณนะครับ
ยกไม่ได้ยกไม่ได้ ดูดอย่างเดียว เดี๋ยว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะกินยังไงบาดมือนะเลือดไหลนะ